สวัสดีค่ะเด็กๆ อ้าวสัปดาห์นี้เราก็ยังไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เด็กๆอยู่บ้านนะคะ ก็ควรจะดูแลตัวเองให้ปลอดภัย ให้ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นปลอดภัยจากโรคที่กำลังระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ หรือการปลอดภัยจากสิ่งต่างๆรอบตัว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนอ้าวแล้วก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยด้านใดบ้างนั้น เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ
เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังคุณครูท่องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู พร้ามีดตะปู ค้อนเข็มปลั๊กไฟ ของเล่นอีกตั้งมากมาย ดินน้ำกระบะทราย ยากินยาทา เดินข้ามถนนทุกครั้งจะต้องระวัง มองซ้ายมองขวา ไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้า พวกหนูหนูจ๋าจะต้องระวัง อ่า ต่อไปเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ เริ่มเลยค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู พระ มีด ตะปู ค้อน เข็ม ปลั๊กไฟ ของเล่นอีกตั้งมากมาย ดิน น้ำ กระบะทราย ยากินยาทา เดินข้ามถนนทุกครั้ง จะต้องระวัง มองซ้ายมองขวา อย่าไปไหนกับคนแปลกหน้า พวกหนูหนูจ๋า จะต้องระวัง ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นของเล่นให้ปลอดภัยกันก่อนนะคะ อ่า รูปนี้เด็กๆจะเห็นว่าเด็กๆเล่นสไลเดอร์ เพราะฉะนั้นในการเล่นสไลเดอร์ เด็กๆจะเล่นให้ปลอดภัยจะต้องรู้จักการเข้าแถวเข้าคิวกันขึ้นไป แล้วค่อยสไลด์ลงมาทีละคนไม่ผลักกันนะคะ แล้วคนที่มายืนรอไม่ยืนอยู่ข้างหน้านะคะ เพราะอาจจะทำให้เพื่อนมาสไลด์โดนและทำให้เกิดอันตรายได้ การเล่นทรายก็เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆสามารถขีดเขียนบนพื้นทรายเป็นรูปภาพต่างๆได้ตามจินตนาการ หรือเด็กๆสามารถก่อปราสาททรายเป็นรูปร่างต่างๆได้ตามจินตนาการเลย แต่ไม่ควรเอาทรายไปโรยใส่หน้ากันหรือขว้างใส่กันนะคะ เพราะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะการปีนป่ายก็เช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ในการปีนป่าย ต้องจับให้แน่นนะคะ แล้วคนที่จะขึ้นไปต้องขึ้นไปทีละคน ไม่เบียดกันหรือผลักกัน จนทำให้เกิดอันตรายหรือตกลงมาได้นะคะส่วนการเล่นแทมโพลินนะคะ เป็นของเล่นสุดโปรดของเด็กๆเลย เด็กๆสามารถกระโดดไปมาบนแทมโพลินได้ แต่ที่สำคัญเด็กๆจะต้องระมัดระวังนะคะ ไม่กระโดดแรงจนเกินไป จนทำให้ตัวเองกระเด็นตกลงมาและทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะต่อไปของมีคมทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคัตเตอร์ มีด พร้ากรรไกร ของทั้งหลายเหล่านี้ล้วนมีอันตรายทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรหยิบมาเล่น ถ้าเด็กๆเห็นวางอยู่เกะกะ เด็กๆควรจะเก็บไว้ในที่ปลอดภัย แล้วถ้าเด็กๆอยากจะลองใช้จริงๆ เด็กๆควรจะไปหาคุณพ่อคุณแม่ เพื่อให้คุณแม่คอยสอน แล้วดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะต่อไปการข้ามถนน เด็กๆจะต้องเดินข้ามถนนบนทางม้าลายนะคะ และเวลาข้ามต้องรีบข้ามไปด้วยความรวดเร็ว แต่เด็กๆก็ไม่ควรจะวิ่งอย่างไวเกินไป เพราะอาจจะทำให้หกล้มได้ ให้เดินไวแล้วไม่คุยกันขณะข้ามถนน แต่ถ้าเด็กๆมากับผู้ปกครอง ก็ควรจะจับมือผู้ปกครองให้แน่น แล้วให้ผู้ปกครองเดินพาไปส่งข้ามถนนนะคะส่วนในเรื่องของยา ยาก็จะมีหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยากิน หรือยาทา ยาทาก็ยาใช้สำหรับภายนอกนะคะ อย่างเช่นเด็กๆลื่นล้ม เด็กๆหกล้ม หัวเข่าแตก เด็กๆก็ใช้ยาภายนอกในการทาแผลนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อน เด็กๆอาจจะต้องใช้ยาภายในก็คือการรับประทานยาเข้าไป เพราะฉะนั้นในการรับประทานยาเด็กๆก็ไม่ควรจะรับประทานเองควรให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองคอยดูแล และถ้าเป็นเยอะๆก็ควรจะไปปรึกษาหมอนะคะ
อ่าเอาละค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะคุณครูหวังว่าเด็กๆ คงปฏิบัติตนและดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน ก็คงมีสาระดีๆ มาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กัน แล้วคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย